1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญมีมที่ชื่อว่า Wall Street Meme นะครับ หรือ WSM เป็นตัวย่อ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 0.03779 ดอลนะครับ ก็ถือว่าราคาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานดีนะครับ ในกลุ่มของเหรียญมีม มูลค่าการตลาดนะครับ ยังไม่มีนะ เพราะว่ามันเพิ่ง list นะครับ เข้ากระดาน OKX น่าจะเข้าวันที่ 3 ตุลาคม อันดับอยู่ที่ 2,128 นะครับ ประมาณการซื้อขายราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 54.58 ล้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อุปทานหมุนเวียนเนี่ยยังไม่มีนะครับ แต่อุปทานสูงสุดประมาณ 2,000 ล้านนะครับ อยู่ในเครือข่ายของ Ethereum ตอนนี้น่าจะกำลังจะเข้ากระดาน OKX นะครับ เราก็ swap ได้ที่กระดาน Bitget นะครับ Mega Swap แล้วก็ list ในกระดานที่ชื่อว่า Wook นะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแต่ละกระดานกันนะครับ LBank มีแล้วนะครับ OKX มีแล้วนะครับ HTX แล้วก็ WooX นะที่ผมบอกว่า Wook นะครับ ผมอ่านน่าจะเป็นเพราะโลโก้มันติดกันนะครับ Open Ocean BingX Bitmart CoinEx นะครับ แล้วต่อมาก็เป็นดูดูนะครับของ Ethereum เราก็ Open Ocean นะครับ เรามาดูในเรื่องของเครื่องมือการตรวจสอบด้วยกันนะครับ etherscan.io ก็ประมาณ 2,000 ล้านนะครับ WSM แล้วก็ holder ประมาณ 27,506 นะครับ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลย total transfer นะครับ อยู่ที่ 99,595 แสดงว่าตอนนี้เหรียญนะ ถ้าดูจาก transfer นะครับ คือยังไม่ค่อยมีคนทำ transfer เท่าไหร่นะครับ แต่มีผู้ถือเยอะอยู่แหละ แสดงว่าเหรียญตัวนี้น่าจะมีวาฬนะ ดูจากการซื้อขายราย 24 ชั่วโมงค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูเรื่องของ Twitter กันนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่ น่าจะหลักแสนนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผู้ติดตามเนี่ยนะครับขนาดไหนนะครับ ประมาณ 286,000 follow นะครับ เราก็ following ประมาณ 851 นะครับ จริงๆตัวนี้เกิดมาตั้งแต่ปี 2019 แล้ว แต่ว่าเหรียญนะเพิ่งมีการซื้อขายแล้วก็ระดมทุนออกมานะครับ หรือทำ pre-sale ออกมานั่นเองเอาเรามาดูเรื่องของเว็บไซต์ด้วยกันนะครับ หลักๆ ตัวนี้ไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะครับ เหรียญเป็นเหรียญมีมแหละนะครับ แต่อุปทานไม่เยอะ ข้อดีของมันคือราคามันไปง่ายนะครับ ถ้าเกิดคุณจะซื้อตอนนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า We Meme Business เนี่ยประมาณ 1 ล้าน Community นะครับ 400 ล้านเป็น Impression per month นะครับต่อเดือนนะครับมีมก็เป็น Unlimit นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ มี มี reference ถึง Elon Musk ด้วยนะครับ โดยที่ Elon Musk เนี่ยเข้ามา เหมือนกับทำสัญลักษณ์รูปอีโมจินะหัวเราะนะครับ แล้วก็คนที่ โพสต์เนี่ยเป็นรูป เหมือนกับ ตัวการ์ตูนใส่หัวกระทิงนะครับ เขาบอกว่า some would even call him a visionary นะครับ แล้วอีลอน มัสก์ก็ ทำท่าเป็นรูปน้ำตาไหลนะครับ แกก็ตอบ bullish นะ แปลว่าตัวนี้นะครับก็มีbackup ดีพอสมควรนะครับWSM Token ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่โอเคอะใช้ได้นะครับ ลองศึกษากันดูนะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเหรียญมีมมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยววันที่ 3 ก็จะมีกระดาน OKX เนาะ นะครับ ตัวนี้ก็มีหลายเฟสนะ มีเฟส1เฟส2เฟส3เฟส มีทั้งหมด 3 เฟสนะครับ เดี๋ยวผมไล่ทีละเฟสแล้วกันนะครับ เฟสที่ 1 นะครับ Foundation เขาก็จะมาถึง Smart Contract Development Community Building นะครับ Brand and Marketing อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำแบรนด์ตัวนี้ขึ้นมานะ เป็นรูปเหรียญมีมแบบนี้ แล้วก็ Merchandise and Swap นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เฟส 2 ก็จะเป็น Launch นะครับ เป็นพวก มีการแบบว่าพยายามที่จะทำให้โทเค็นเนี่ย ถูก นำออกไปนะครับ ในการ launch กันเยอะขึ้นนะครับ หมายถึงมีการซื้อมีการจับจองนั่นแหละ Token launch นะครับ อย่างแรกแล้วก็ partnership นะ partnership ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น connect กับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็ token listing นะครับ ก็เข้ากระดานต่างๆแหละ นะครับ exchange listing นะครับ อันนี้เข้ากระดานต่างๆนะครับ token listing ก็เข้าพวก DEX นะ แล้วก็ ตัวของแคมเปญนะครับเขาจะมีแคมเปญนะแล้วก็เฟส 3 ก็จะเป็น community improvement empowerment นะครับ ขอโทษด้วย ก็เป็น great community นะครับ ก็เป็น community ขนาดใหญ่นั่นแหละนะครับ แล้วก็ market cap goal นะครับ คือ ไอตัวของ market cap ก็น่าจะบูมเลยพอสมควรนะครับ แล้วก็ tier 1 SEX listing นะครับ อันนี้ก็มาถึง OKX แล้ว นะครับ ก็เตรียมตัวนะ Tokenomics นะครับ ก็บอกว่า 50%เป็น Marketing 30%เป็น Community Reward 10%เป็น SEX Liquidity 10%เป็น DEX Liquidity เขาก็จะมีการจัดสัดส่วนประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆ ส่วนที่เยอะที่สุดก็คือ Marketing เนี่ยแหละนะครับ การทำการตลาดนะครับ เขาถึงได้เป็นเหรียญที่ ระดมทุนได้เยอะนะครับ เป็นหลักล้าน ในการระดมทุนนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า WSM เนี่ยเขาก็จะมี AirDrop ประมาณ 50,000 นะครับ WSM Token นะครับ นะก็สำหรับ ผู้โชคดีต่างๆ ตามที่ เขากำหนดเอาไว้นะครับ ก็มีการกำหนดในการแจก AirDrop ก็ลองเข้าไปติดตามกันในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับ หลักๆเหรียญนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดเต็ม 10 เนี่ย ก็น่าจะให้สัก 7 สัก 8 นะครับหนึ่งในนั้นคือเหรียญเนี้ยมีอุปทานประมาณนี้ เนาะแล้วก็ เรื่องของ Market Cap ไม่ต้องห่วง ชุมชนมีอย่างหนาแน่นนะครับ ดูจากการระดมทุนหรือ Pre-sale อย่างเงี้ย นะครับ รวมถึงตัวนี้ก็จะมี NFT ด้วย นะครับ ก็กำลังทำอยู่ นะ ก็จะออกไปทางมีมแหละนะครับ ก็ไม่แพ้กับ NFT ฉะนั้น 7 กับ 8 น่าจะคุ้มสุดนะครับ คือมีมอุปทานไม่เยอะ นะครับ แต่ก็ต้องระวังว่าถ้าตลาดเนี่ยมันหมี คือตลาด ถ้าเกิดมันตลาดมันเป็นตลาดหมีนานๆเนี่ย นะครับ สิ่งที่ตามมาคือเหรียญนี้จะซึม ง่าย นะครับ ซึมง่ายแล้วก็ไม่คุ้มนะครับ ส่วนตัวผมรอให้เข้ากระดานสักOKX กับตัวของ Bitget ก่อนนะครับ เราค่อยเข้าไปซื้อก็ได้ ตอนนี้ราคาน่าจะแรงเกินไปแล้วล่ะ ส่วนตัวผมนะ หรือจะเล่นกระดาน OKX ก็ได้ตามกระแสกระดาน OKX ก็ได้ แต่ว่า เน้นย้ำว่าต้องเล่นสั้นนะครับ เลือกมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ อาจมีย่อ นะ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ฝากทุกคนที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็ ฝากเหรียญ Wall Street Meme ตัวนี้นะครับ ให้ พอร์ตการลงทุนของคุณเติบโตลักกันนะครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร